บางแสน-สามมุก ชั่วฟ้าดินสลายตอนที่11ความเดิมตอนที่แล้ว แสนไปเยี่ยมสามมุกแต่ถูกกีดกันจากเดือน ลายพาบัวตองไปหาสามมุก บัวตองกับสามมุกไม่ค่อยถูกชะตากันสักเท่าไหร่ แสนมานั่งเล่นว่าวรอสามมุกบนหน้าผา บัวตองมาที่กระท่อมของแสน แต่สินคิดว่าเป็นขโมย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง ละครตำนานรักอันยิ่งใหญ่เรื่องบางแสน-สามมุกชั่วฟ้าดินสลายตอนที่11ได้ณบัดนี้
ขโมยขโมยแล้วช่วยกันจับให้ได้แล้วขโมยขโมย
ไม่ใช่นะไม่ใช่ฉันไม่ใช่นะโอ๊ยว้าย
<laughs> ตกใจจะวิ่งหนีจะสะดุดขาตัวเองลงไปจับกบลงกิ้งเลยเหรอนี่ ได้กบกี่ตัวละพี่สาว
ไม่เห็นมีใครที่ไหนมาไล่จับฉันสักคนเลยนี่นา บ้า เด็กเวรตะไลมาหลอกกันได้
อ้าวทำไมปากตะไคอย่างนี้ล่ะตัวเองเป็นใครมาจากไหนอยู่ดีๆจะย่องเข้าไปในบ้านของอื่นเขาทำไม
บ้านของใครของแกหรือไงยะ
ของพี่แสนเขาน่ะแต่ตอนเนี้ยเขาไม่อยู่
แล้วรู้หรือเปล่าว่าเขาไปไหน
จะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะพี่แสนเขาไม่ได้บอกไว้นี่
ปากไอเด็กคนนี้บอกว่าไม่รู้แต่ตาชำเลืองดูขึ้นไปบนเขา พอเรามองขึ้นไปก็เห็นว่าวของใครลอยอยู่บนฟ้า ใครนะขึ้นไปเล่นว่าวอยู่บนเขานั่น
อ้าว เราจะเข้าไปในบ้านของพี่แสนทำไมยังไม่ได้บอกฉันเลยนะ
เรื่องอะไรต้องบอกแกด้วยล่ะไม่ใช่พ่อฉันนี่
แน่พูดแล้วเดินหนีไปเฉยๆผู้หญิงอะไรไม่ได้เรื่องซะเลยน่ารักสู้พี่สามมุกก็ไม่ได้ ว่าแต่แม่คนนี้เป็นใครกันนะพี่สินแสนจะสงสัย
ไปยืนทำอะไรอยู่ที่ชานเรือนนะปู
อุ๊ย คุณหนูออกมาจากห้องทำไมล่ะจ๊ะ เดี๋ยวโดนลมแล้วไข้จะกลับอย่างที่ซินแสหมอยาเขาบอกนะ
ก็มันอึดอัดนี่นาต้องอุดอู้อยู่แต่ในห้องทั้งวันอย่างเนี้ย
คุณหนูต้องอดทนสิจ๊ะ จะได้รีบหายไวๆ แล้วจะได้ไป
ไปไหนล่ะปู แล้วเธอยังไม่ได้บอกฉันเลยว่าไปยืนมองอะไรอยู่ที่ชานเรือนน่ะ
ว่าวลอยอยู่บนฟ้าทางภูเขาด้านโน้นจ้ะ
ว่าวลอยทางภูเขางั้นก็ว่าวของ
เบาๆสิจ๊ะคุณหนู นางแป้นมาเมียงมองอยู่แถวนี้อีกแล้วล่ะ แหม มันน่าควักลูกตาที่สอดรู้แล้วเอาน้ำร้อนหยอดหูที่คอยแอบฟังนักนางคนเนี้ย
อย่าไปว่าแป้นเลยปู แป้นมันอาจจะทำหน้าที่ของมันตามที่แม่ของฉันสั่งเอาไว้ ถ้าเราไม่อยากให้เขารู้อะไรเราก็เข้าไปคุยกันในห้องมันก็หมดปัญหา
งั้นเราไปในห้องกันดีกว่าจ้ะคุณหนู
อ่ะ
ทั้งแอบดูแอบฟังยังไม่ได้เรื่องอะไรอีกเลยนางแป้น
แป้นก็พยายามเต็มที่แล้วจ้ะแม่
ฉันว่าแกไม่เอาไหนนะหรือไม่มีความสามารถมากกว่า ไปไปไปให้พ้นพ้นหน้าเลี้ยงเสียข้าวสุกแท้ๆ
แป้นจะพยายามต่อไปจ้ะในแม่
แม่เดืองอย่าไปว่าหรือด่าอะไรอาแป้งมังเลยนะ บางทีสามกลูกสาวเราอาจไม่มีความลับอะไรต้องซุบซิบกับนางปูก็ได้อาแป้งมังถึงไม่ได้ยิงไงล่ะ
เฮียก็ มองอะไรในแง่ดีอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยนะ
<laughs> ก็เฮียไม่อยากมองลูกในแง่ร้ายนี่นา สามมุกอีกำลังไม่สบายกายอย่าทำให้ลูกไม่สบายใจเลยนะแม่เดืองนะ อะไรที่พอยงยงกันได้ก็ยงกันไปนะ นะแม่เดือง
เฮียน่ะใจดีอย่างเงี้ย และอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันฉันจะขอเตือนไว้ก่อน
<laughs>